สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะกำลังไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดช่วงแกะสดงดถุงตอนที่สามนะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เป็นประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยกับการไม่ได้จัดไลฟ์สดช่วงแกะสดงดถุงนะครับ เดี๋ยวเรา จะรอคนเข้ามาดูกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับว่า จะ มาเปิด ขวดกันนะครับ วันนี้เราจะเปิดสองตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว เปิดขวด Biotherm นะครับ เป็นน้ำตบเป็นตัว พี เอฟ Sense นะครับ น้ำตบแพลงก์ตอนสูตรใหม่ล่าสุดที่ทำมาเพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Cleansing ก็คือตัวล้างเครื่องสำอางเช็ดหน้า ตัวสูตรใหม่ล่าสุดจากอ่า Aviance Thailand นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันแบบสดๆกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับกับ แฟนเพจทุกคนนะครับ ในเพจ NightPhoomin นะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบหรืออะไรยังไงก็อย่าลืมเขาเรียกว่าอะไรอย่าลืมแชร์นะครับ อย่าลืมแชร์อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ ว่าอะไรยังไงลองคุยกันดูนะครับสำหรับวันไลฟ์วันนี้นะครับไนท์จะพูดคุยสองตัวก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวน้ำตบใหม่นะครับ น้ำตบแพลงก์ตอน นี่ตรงนี้เออให้ดูข้างในทีเปิดไปดูแป๊บๆนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว cleansing cleansing นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Aviance Thailand นั่นเอง ซึ่งนั้นจะเปิดกล่องพร้อมๆกับทุกคน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ cleansing กันเนาะเดี๋ยวตัวนี้เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ เป็นน้ำตบแพลงก์ตอนตัวใหม่ล่าสุดจาก Biotherm นะครับซูเปอร์ชายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว ที่เป็นตัว cleansing จากแบรนด์ Aviance นะครับในเขียนลงหัวข้อไปแล้วนะครับ ชื่อแบรนด์ว่าอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ กล่องที่มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เขียนว่า gift for you ของขวัญจากคุณนั่นเอง เปิดกล่องมา อ่า มีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ โอเค รายละเอียดนะครับ แล้วก็ ตัวตัวเอออ่า ขวดเป็นอย่างนี้ สีขาวใส อ่า เห็นไหม นี่ขาวใสอย่างนี้ เป็นเรียกว่าเป็น Aviance Aqua Micellar Cleansing Water นั่นเองนะครับ แล้วก็ในกล่องก็ให้มาเป็นตัวสำลีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันสดๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวนายขออ่านสรรพคุณของตัวนี้ก่อนว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ มันเป็นอย่างไร ตัวนี้เนี่ยเป็น cleanser สูตรน้ำที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางและ ผลักสิ่งและผลักสิ่งสกปรกบนใบหน้าโดยไม่ต้องล้างออก พร้อมคืนความชุ่มชื่น ผิวสะอาดสดชื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ก็คือ ใช้สำลีเช็ดหน้านั่นเองนะครับง่ายๆแล้วก็ตัว Aviance Aqua Micellar Cleansing Water เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเป็นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรม Hydra Nices Micelle Technology นะครับไม่รู้ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับคือคือตรงเข้าไปจับความมันแล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าแล้วก็เครื่องสำอางนะครับพร้อมผสมผสานพลังของน้ำบรรจุลบเป็นน้ำประจุลบนะครับ ช่วยผลักสิ่งสกปรกที่ตกค้างจากผิวหน้า ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะครับแล้วก็คืนความสมดุลให้กับผิวด้วยก็คือ เช็ดไม่ต้องล้างออกนะครับแล้วก็ให้ความสมดุลก็คือมีความ balance ของในตัวนั่นเองปราศจากน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารพาราเบนด้วยก็คือว่าอ่อนโยนนั่นเองนะครับก็คือแปลว่าดูดจับเครื่องสำอางสิ่งสกปรก นะครับแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้กับ ผิวนั่นเองนะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดจากตัวเอ่อของ Aviance Thailand นั่นเองนะครับ Aviance ก็คือเป็นแบรนด์ที่เขาขายตรงของ Unilever นั่นเองนะครับก็คือหลายคนคงรู้จักซึ่งตัวแบรนด์ Aviance เองเนี่ยเป็นสินค้าที่ระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับนี่แกะแล้วนะเดี๋ยวเรา test ดูโอเคเดี๋ยวเรามา test ตัวนี้กัน ในตัวไม้มีเอ่อ แป้งเดี๋ยวเราลองเอาแป้งเนี่ยทาเล่นๆดูนะครับแป้งทาหลังมือแล้วกันเนาะ ทาหลังมืออย่างนี้เนาะ เห็นไหม นะครับทาหลังมืออย่างนี้ใครที่ดูอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์ เข้ามานะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เอ่อมีตัวของ คอนซีลเลอร์เดี๋ยวเราคอนซีลเลอร์ ป้ายไป ป้ายไปอ่า ป้ายไป ป้ายเสร็จแล้วก็ต้องแตะๆนิดนึงนะครับป้ายไปแล้วก็ขอเป็นตัวเอ่อ มาคาร่าละกัน มาคาร่านี้จะไว้ปัดคิ้วนะครับปัดคิ้ว อืม มือค่อนข้างจะเลอะป่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองมา test นะครับตัว Cleansing Aqua Micellar Cell ของ Aviance แบบสดๆนะครับเดี๋ยวแกะกล่องสำลี นะครับโอเคสำหรับเช็ดแล้วครับเปิดฝา อ๋อเป็นหัวปั๊มอย่างนี้นะครับเวลาปั๊มเนี่ยมันจะมันจะดูดน้ำขึ้นมานะครับ ใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่า อะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เซฮัลโหลทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคนปั๊มก่อนนะ หลังมือเลยฮะอุ้ยน้ำกระชอก อืม กลิ่นดีเป็นกลิ่นน้ำไม่มีน้ำหอมนะครับเช็ดแล้วนะ เห็นไหม หนึ่งรอบแล้วนะ หนึ่งรอบ ดูดิ เห็นไหม อ่ะอีกรอบหนึ่ง ก็พยายามให้ชุ่มๆแล้วกันอย่างนี้นะครับ ชุ่มๆอ่ะให้ดูของ เดี๋ยวจากลาฟตัวนี้เสร็จเราจะลาฟตัวแพลงก์ตอนกันนะครับ ของ Biotherm ปืด นี่นะครับ เช็ดให้ อืม เป็นไงเยี่ยมป่ะ สบายด้วยอ่ะ ไม่มีความตึง ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมแต่อย่างใด นะครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวยังไงวันนี้จะลองใช้กับหน้าดู ลอง test กับหน้าดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ กับสิ่งสกปรกที่เช็ดไปหลังมือเมื่อกี้นี้เห็นไหม นะครับ ยังไงก็เป็น choice นึงนะกันนะครับ กับเป็นเอ่อ clean cleansing water สูตรอ่อนโยนนะครับ มีค่า พี เอช balance ให้ความชุ่มชื้นของผิวนะครับ มีเทคโนโลยีก็คือ Hydra Micelle Micelle Technology นะครับ คือช่วยในการเอ่อ ผลักสิ่งสกปรกออกไปจากใบหน้านะครับ แล้วก็ดูดซับ ความมันได้อย่างดีล้างเครื่องสำอางอย่างหมดจดนะครับในลอง test ดู แต่ที่ test ในมือรู้สึกสดชื่นมากสบายมาก นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับตัว Aviance Aqua Micellar Cleansing Water นะครับ ก็คือว่าลองไปเอ่อเป็นที่เป็นพิจารณาเป็น choice choice หนึ่งนะครับ ให้กับคุณละกันกับ cleansing ตัวนี้นะครับ ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นแบบ เหมือนเอาน้ำมาเช็ดเลยอะ โอเคมากนะครับ โอเคมากเลยจริงๆนะครับ โอเคผ่านมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปตัวที่สองที่เราจะมาคุยกันวันนี้เพิ่งไปงานเปิดตัวมานะครับ กับเอ่อ Biotherm Homme นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ว่าเป็นน้ำตบแพลงก์ตอนสูตรผู้ชายแหละ ก็คือเขาพัฒนาจากสูตรเดิมที่เขาขายดีมาแล้วตั้งสองปีนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะมีความนุ่ม มีความพูดตรงๆก็คือเหนอะนั่นเอง มันจะมีความหนาเนื้อ texture อ่ะตัวนี้นี่ตัวนี้ ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ คือตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกัน ขอคุยตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบนะครับ เป็นยังไง โอเค เปิดกล่องมาดูเลยแล้วกัน ว้าวเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในเขียนว่า strong firmer younger skin นะครับ ซึ่งตอนที่ไปงานเปิดตัวมาเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้ผิวคุณ ดีขึ้นภายใน ห้า วัน อืม ห้า วันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเนื้อเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอแกะอ่าน ขอแกะอ่านโพยนะครับ คือนี่นี่บอกแล้วแกะแกะสดก็ถูกจริงๆ แกะสดให้อยู่ โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า Bio Biotherm Homme นะครับ ตัว Force Supreme Life Essence นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Anti Aging Booster ก็คือ boost ให้ผิวมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่พัฒนามาจากสูตรเดิมก็คือสูตรตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสูตรของผู้ชายแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็ใช้ง่ายและพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับพรีเซนเตอร์ของเขาคือเดวิดเบคแฮมนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความเข้มข้นถึงมี life essence นะครับเป็น essence เออเข้มข้นจากแพลงก์ตอนของเขาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีสูตรที่เขาพัฒนามาอย่างเช่นมีตัว salicylic acid นะครับมีสาหร่ายทองคำนะครับคือช่วยเรื่องความมันเรื่องช่วยความกระจ่างใสช่วยเรื่องของความกระชับนั่นเองนะครับคือปลอบประโลมผิวไม่ว่าจะเป็นความระคายเคืองรอยแดงผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงนะครับก็คือตอบโจทย์ผิวของผู้ชายนั่นเองนะครับและตัวนี้เนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นตัว item ที่น่าสนใจสำหรับผู้ชายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้วยเนื้อมันเนี่ยเดี๋ยวนายจะลองทำให้ดูว่าคือจาก test นิดนึงนะที่งานนะครับก็คือเนื้อค่อนข้างใสบางเบากว่าตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาหยดให้ดูลองดูนะ ดูตัวนี้กันละกันนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีความนุ่มมีความหนาของมันเห็นไหม อ่ะเห็นไหม ด้วย texture มันเนี่ยมันจะ คือมันจะนุ่มกว่ามันจะดูหนากว่านะครับมันจะดูหนากว่า แต่สำหรับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลองดู ขยับนิดนึง มันจะมีความ เหลวกว่า มีกลิ่นเบอร์กามอตนะครับมีกลิ่นความสดชื่นมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นถ้าเทียบความฉุนตัวนี้จะมีความฉุนกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะฉุนน้อยกว่าแล้วก็มีความของกลิ่นของแบบเช่นเบอร์กามอตกลิ่นเป็นธรรมชาตินะครับให้รู้สึกสดชื่นก็คือเป็นแบบเหมือนแนวกลิ่นผู้ชายนั่นเองนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าสามารถทำให้ผิวคุณแข็งแรงขึ้น firm ขึ้นรู้สึกได้ว่าผิวคุณดูดีขึ้นในภายในห้าวันที่ใช้นะครับ เห็นไหมคือจับไปแล้วสัมผัสคือ มันไม่มันมันจะไม่ ไม่ไม่ไม่เหนอะเท่าตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยหน้าผู้ชายที่เป็นผู้ชายผิวมัน หรือไม่ถูกกับอะไรเหนอะๆเนี่ย ค่อนข้างจะ happy กับตัวนี้แล้วตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ salicylic เข้ามาด้วยก็คือตัวที่มีสารที่ช่วยเรื่องสิวและความมันและผลัดเซลล์นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะตัวใช้ตัวนี้อาจจะเป็นสิวนะครับบางคนนะแต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะช่วยคุณได้นะครับคือเขาก็ใส่ใจพัฒนามาแล้วใช้การทดลองกับผิวผู้ชาย มาโดยเฉพาะนั่นเองนะครับก็ผมก็หวังว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชายอีกหลายหลายคนนะครับที่กำลังมองหา item ที่ เออเขาเรียกว่า item ที่ ช่วยให้คุณผิวดีขึ้นนั่นเองนะครับ อ๋อบางคนบอกพูดไวจังขอโทษทีครับถึงไหนแล้ววะดูอยู่ปะใช่ไหมถึงไหนแล้วพูดไวอ่ะ นะโอเคก็กลิ่นดีกลิ่นดีกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ฉุนฉุนหน่อยที่จะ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 เขาเรียกว่าอะไรใส่ใส่พวกกลิ่นธรรมชาติเข้าไปนิดนึง นะครับ นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวสองตัวนี้นะครับก็คือตัวหนึ่งตัวแรกก็จะเป็นตัวของเอ่อ ตัว Aviance Aqua Micellar Cleansing Water นะครับก็คือเป็นการทำความสะอาดผิวนะครับให้ผิวสดชื่น ผิวมีความสมดุลนะครับแล้วก็ผลักสิ่งสกปรกล้างสิ่งสกปรกออกจากใบหน้านะครับอย่างอ่อนโยนซึ่งตะกี้เนี่ยลอง test แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นและ รู้สึก สะอาดแล้วก็เป็นกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นอะใบง่ายเลยมีกลิ่นเหมือนเหมือนเราใช้น้ำเลยอะนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะครับยังไงก็ ลองดู นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ๋อตัวนี้นะครับจะลืมบอกไปว่าตัวนี้มีขนาดมีขนาดมาค่อนข้างจุเหมือนกันนะครับตัวนี้สามร้อย เห็นไหม สามร้อยมิลลิลิตร นะครับสามร้อยมิลลิลิตรนะครับราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแต่ว่าถ้าซื้อราคาจะมีราคาสมาชิกเนี่ยจะลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ประมาณเก้าร้อยอ่ะแปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองไปหาดูได้ราคาถือว่าดีเลยนะนะครับกับคุณสมบัติแล้วก็ ที่เขาใช้อยู่ที่เขาทำทำขึ้นมานะครับน่าจะน่าจะตอบโจทย์ คนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ต้องการความอ่อนโยนนะครับหลายๆคนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยที่เราคุยกันก็คือที่เพิ่งคุยกันต่อไปก็คือว่าเป็นตัว Biotherm Homme นะครับ Force Supreme Life Essence ก็คือเป็นน้ำตบแพลงก์ตอนตัวใหม่ล่าสุดจาก Biotherm นั่นเองที่ทำมา เพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยก็ มีขนาดหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคาก็ ก็กลางๆถึงสูงแหละนะครับกลางๆถึงสูงก็ถ้าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรน่าใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผลิตจากประเทศฝรั่งเศส นะครับแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวผมหวังว่าเนี่ยช่วงปลายปีตัวนี้น่าจะเป็น item ฮิตของคุณผู้ชายหลายๆคนนะครับเพราะว่าเขาทำออกมาใส่ใจในผิวผู้ชายมีเอ่อตัว Life Essence ตัวแพลงก์ตอนเข้มข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีว่าผิวคุณจะดีขึ้นภายใน ห้า วันนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมของสาหร่ายทองคำ salicylic acid นะครับช่วยเรื่องสิวการผลัดเซลล์แล้วก็ความอ่อนโยนช่วยความระคายเคืองแล้วก็รอยแดงด้วยนะครับแล้วก็นั่นก็หวังว่า วันนี้การที่แกะสดก็ถุงไปช่วงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนให้ลองตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะเอาตัวนี้ไปอัพใน YouTube อีกทีหนึ่งเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ยังไงอย่าลืม กดไลค์นะครับหรือ follow page NightPhoomin ก็ได้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเอาเรื่องท่องเที่ยวหรือไม่ก็การดูแลตัวเองหรือ grooming เนี่ยมาบอกต่อกับทุกๆคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องจบแล้วนะครับก็ฝากกันไว้นะครับกับตัว สองตัวนี้นะครับขอบคุณทางแบรนด์ Aviance Thailand นะครับที่ส่งตัวนี้มาให้ทดลองแล้วก็ขอบคุณทาง Biotherm และทีมงานทุกคนนะครับที่เชิญมาร่วมงานแล้วก็ได้มอบตัวนี้มาให้ลองทดลองใช้ถ้าใช้ดีหรือผลเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไนท์จะมาอัปเดตการรีวิวอีกทีนะครับว่าใช้ไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ถ้ามันเป็นประโยชน์หรืออะไรยังไงหรือถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์บอกชื่อเพื่อนมาอีกทีละกันนะครับโอเคเอ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีใครดูอยู่แล้วจะแบบรู้สึกอยากจะถามอะไรไหมอ่ะให้โอกาสถาม มีไหมอ่ะ มีใครเพิ่งมาทีหลังแล้วอยากถามอะไรไหมอยากคอมเมนต์มาเลยนะเพราะดูอยู่ อ่านอยู่ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับเป็นอะไรยังไงบ้าง นะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ตัดบทเลยกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไร ยังไงนะครับก็บ๊ายบายฝากด้วย Aviance กับ Biotherm ตัวนี้ ฝันดีครับ